ถ้าซื้อรถ crv มือสองจะได้อะไร จะเสียเงินเท่าใด จะต้องสำรองค่าซ่อมประมาณเท่าใด สวัสดีครับทุกท่านผมนาวินผู้ตั้งช่อง YouTube รถมือ2รถในฝันคลิปนี้นะครับผมก็จะมาช่วยแนะนำมาช่วยแบ่งปันข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถ Honda crv g2 ซึ่งเป็นรถที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบัน หรือว่าเป็นรถที่ผมชอบผมใช้ผมมั่นใจนั่นเอง สำหรับรถ Honda crv g2 ที่ผมจะ ช่วยแนะนำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเล่า เกี่ยวกับการซื้อขายรถมือสองของผมเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตจริงจากประสบการณ์จริงที่ใช้รถ Honda crv g2 มากว่า 5 ปี แล้วก็ผมมีการขายรถ Honda crv g2 ไปแล้วมากกว่า 100 คันนะครับมาดูกันนะครับว่าจากประสบการณ์จริงที่มีการซื้อการขายแล้วก็การใช้กว่า 5 ปีนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านใดที่มีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบต้องการที่จะซื้อรถ Honda crv g2 มาใช้งานนั้นไม่ว่าท่านจะเกิดปัญหาอะไรไม่ว่าท่านจะติดขัดปัญหาอะไรนะครับผมอยากให้ท่านนั้น ลองเปิดใจแล้วก็ลองรับฟังคลิปนี้ดูซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ถ้าซื้อรถ crv มือ 2 จะได้อะไรจะเสียเงินเท่าใดจะต้องสำรองเงินค่าซ่อมประมาณเท่าใด ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับท่านที่ ต้องการข้อมูลที่ใช้ในการเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อรถ Honda crv g2 ซึ่งมันมีข้อมูลอยู่ หลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านตัวเงินหรือว่า ข้อมูลที่เป็นเรื่องของคุณประโยชน์หรือว่าประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนั่นเอง ในส่วนของ Honda CR-V นั้นก็มีประวัติคร่าวๆนะครับ Honda CR-V เป็นรถ SUV หรือว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่มีตำนานการผลิตมานานนะครับผลิตมาแล้วกว่า 25 ปี เริ่มตั้งแต่การผลิตนะครับในช่วงปี 1995 ในช่วงนั้นเขาจะเรียกว่า Honda CR-V G1 หรือว่าโฉม G1 นั่นเองนะครับมาจนถึงปีปัจจุบันนั้นก็คือ โฉม G5 ที่มีจำหน่ายในโชว์รูมปัจจุบันนะครับเขาก็เรียกว่าโฉม G5 แต่ละรุ่นแต่ละโฉมแต่ละปีก็จะมีการออกแบบรูปทรงที่แตกต่างกันมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันด้วยแล้วก็มีจุดเด่นมีบุคลิกที่แตกต่างกันทุกโฉมทุกรุ่นนะครับก็จะได้รับ การตอบรับจากพี่น้องชาวไทยเป็นอย่างดีแล้วก็รถ Honda CR-V นั้นมีการจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับชาวโลกก็ให้การตอบรับรถ Honda CR-V เป็นอย่างดีณปัจจุบันนะครับก็มียอดขายทั่วโลกมากกว่า 8 ล้านคันเลยทีเดียวถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้า Honda CR-V ถ้าของเขาไม่ดีจริงๆก็คงอยู่ไม่มาถึงวันนี้ ถ้าของเขาไม่สุดยอดจริงๆก็คงขายไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่านี่ก็คือในส่วนของข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ Honda CR-V นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึง CR-V โฉม G2 นะครับ ซึ่งคันที่ผมถ่ายทำคลิปอยู่นี้ก็จะเป็นโฉม G2 นั่นเอง G2 ก็จะผลิตในช่วงปี 2002 ถึงปี 2004 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ โฉมนี้ถ้าคนที่อยู่ในวงการรถ CRV เขาก็จะเข้าใจกันนะครับว่าเป็นโฉม G2 ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 4 รุ่นย่อยประกอบไปด้วย รุ่น 2.0S 2.0E 2.0SF และ 2.0EF รถมือ 2 นะครับ Honda crv G2 ที่ผลิตในช่วงปี 2002 ถึงปี 2004 นะครับ Honda CR-V ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง iVTEC DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบ 1,998 ซีซี รหัสเครื่องยนต์ K20A เป็นเครื่องยนต์ มาตรฐานยูโร 2000 LEV ใช้เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดพร้อมเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 150 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 190 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเรียลไทม์ ออลวีลไดรฟ์ทุกคัน อัตราการใช้น้ำมันนะครับเป็นรถมือ 2 ที่ใช้งานมาแล้วกว่า 20 ปี อันนี้เป็นการขับในเมืองของผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อลิตร นี่ก็คือการขับ ในสภาวะการจราจรที่ติดขัดนะครับในกรุงเทพและก็ปริมณฑลอยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็การขับทางไกลก็อยู่ที่ประมาณ 8-10 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมขับจริงใช้งานจริง แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพการจราจร รถติดหรือไม่สภาพถนนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การบรรทุกน้ำหนักตลอดจนพฤติกรรมในการขับขี่ด้วย ก็จะส่งผลทำให้ค่าเฉลี่ย ในการใช้น้ำมันนั้นแตกต่างกันด้วยเอาเป็นว่าให้ท่านดูเบื้องต้นให้ท่านรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับรถ Honda CR-V ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้ ผมชอบผมใช้ผมมั่นใจ CRV นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ผมก็มีสมาชิกในครอบครัว 4 คนพูดง่ายๆก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดินทางไกลชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดทางโซนภาคอีสานนะครับแล้วก็ครอบครัวของผมมีประมาณ4 คนนะครับมีสมาชิกในครอบครัวประมาณ 4 คนเวลาเดินทางไกลก็จะเหมาะกับการเดินทางไกลซึ่ง จุดเด่นที่ผมชื่นชอบรถ Honda CR-V G2 นั้นก็จะเป็นเรื่องของ Honda CR-V G2 นั้น มีการออกแบบภายในห้องโดยสารที่มีความอเนกประสงค์เป็นอย่างมากนะครับเขาออกแบบได้อย่างยอดเยี่ยม ห้องโดยสารสามารถที่จะ บรรทุกสัมภาระได้เป็นจำนวนมากเบาะสามารถปรับพับได้มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับตัวถังมีการดีไซน์ที่ลงตัวมีความสวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ดูแล้วคลาสสิกสวยไม่เป็นรองใครนะครับตัวรถสูงจากพื้นประมาณ 205 มิลลิเมตรมีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากๆช่วงล่างให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ไม่กระด้างจนเกินไปนะครับส่วนตัวถังก็ ได้รับมาตรฐาน G-Con นะครับเป็นโครงสร้างที่มีความปลอดภัยระดับสากลก็ถือว่ามั่นใจได้ และก็อีกจุดเด่นหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือในส่วนของราคาถูกนะครับถือว่า ราคาถูกมากครับรถป้ายแดงในสมัยนั้นออกห้างประมาณ 1.2 ล้านณ ปัจจุบันนะครับพอตกลงมาเป็นรถมือ 2 ราคาแสนต้นๆก็มีให้เลือกแล้วนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผมนั้นสามารถที่จะเข้าถึงรถ Honda crv g2 ได้ ทีนี้ในส่วนของ ข้อมูลอื่นๆนะครับข้อมูลที่จำเป็นข้อมูลที่ จะทำให้พี่น้องได้รู้นะครับว่า Honda CR-V นั้นมันเป็นอย่างไรนะครับก็มาฟังกันดู ในสิ่งที่ผมได้จากรถ Honda crv g2 นะครับว่าประโยชน์ที่ผมได้รับ นะครับประโยชน์ที่ผมได้รับนั้นมีอะไรนะครับสิ่งที่ผมได้จาก Honda crv g2 นะครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์จริงอย่างที่ผมบอกนะครับนั่นก็คือ ในส่วนของข้อ1นั่นก็คือผมประหยัดเงินนับล้านบาทเลยทีเดียว นะครับแน่นอนนะครับการประหยัดเงินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจโลกมีปัญหาทุกคนก็ต้องการที่จะประหยัดเงินแต่หากว่าจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงในยุคนี้ ก็ปาเข้าไปก็เกือบ2 ล้านนะครับสำหรับ G5 โฉมปัจจุบันนะครับก็ประมาณสักเกือบ2 ล้านบาทประมาณ1.7 ล้านกว่าๆนั่นเองก็ถือว่าสูงมากๆผมไม่มีความสามารถที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงในราคาที่สูงขนาดนั้นก็ถือว่าการประหยัดเงินนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมได้รับจาก Honda crv g2 นั่นเองผมไม่ต้องติดหนี้นะครับเพราะว่าผมซื้อรถเป็นเงินสดผมก็จะได้ประโยชน์ จากการที่ซื้อรถเป็นเงินสดก็คือไม่ต้องติดหนี้ติดสินเป็นล้านบาทไม่ต้องผ่อนค่างวด ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการติดตามทวงถามก็ถือว่ามีความสบายใจในการใช้รถนั่นเองส่วนข้อ3นะครับรถ Honda crv g2 ก็สามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นให้กับตัวผมเองกับครอบครัวของผมชีวิตของผมก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้เหมือนกันก็ถือว่าใช้เงินไม่มากนะครับก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ทำให้ชีวิตมีความสะดวกสบายได้เหมือนกันส่วนข้อ4นะครับ Honda CR-V เป็นรถที่มีภาพลักษณ์เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมในกลุ่มที่หลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบรถ CR-V ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ อยู่ในกลุ่มของรถ Honda CR-V นะครับก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มก็จะเข้าใจกันนะครับว่าภาพลักษณ์ของคนที่ใช้รถ Honda crv g2 นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่ใช้งานคนที่ครอบครองอยู่ก็จะรู้สึกถึงประเด็นนี้โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขนะครับส่วนข้อ5ก็เป็นเรื่องของความสมหวังดังใจปรารถนามีความสุขมีความภาคภูมิใจมีรอยยิ้ม แล้วก็มี การใช้ชีวิตที่มีความสุขมากๆมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างนั่นเองนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของประโยชน์ที่ผมได้รับจากเจ้า Honda CR-V G2 นั่นเองถือได้ว่าประโยชน์นั้นมากมายประโยชน์นั้นเกินมูลค่าที่ผมจ่ายไปแน่นอน เป็นไงบ้างครับท่านฟังแล้วท่านจะได้ประโยชน์เหมือนผมหรือไม่อย่างไรท่านก็ลองไตร่ตรองดูต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ ผลเสีย นะครับผมเสียอะไรไปกับการซื้อรถ Honda crv g2 แล้วก็ผมจ่ายเงินเท่าใด ในส่วนของการจ่ายเงินนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะใช้เงินค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อรถมีเงินสดเข้ามาแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงค่าซ่อมแซมและค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในการบำรุงรักษาให้รถนั้นสามารถที่จะใช้งานได้อย่างยาวนาน ซึ่งความคาดหวังในการใช้รถ Honda Civic ของผมนั้นผมต้องการจะให้งานอยู่ประมาณ 5 ปีอันนี้เป็น ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมต้องการใช้งานประมาณ 5 ปีทีนี้มาดูกันนะครับว่าผมเสียอะไร รถ Honda CR-V เป็นรถที่มีราคาขายตั้งแต่ประมาณ 100,000 บาทไปจนถึงประมาณ 250,000 บาทนี่ก็คือราคาที่ซื้อขายกันในตลาดณปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามตลอดจนประวัติของรถแต่ละคัน ซึ่งสมมุติว่านะครับผมซื้อเข้ามาประมาณ 100,000 บาทก็แล้วกันสมมุติว่าผมซื้อรถสภาพไม่ดีมาประมาณ 100,000 บาทเพื่อมาซ่อมบำรุงเพื่อมาซ่อมซอมเองให้รถนั้นเป็นรถที่พร้อมใช้งานพูดง่ายคือซื้อรถมาซ่อมเพื่อให้ใช้งานได้นะครับผมใช้เงินประมาณ 100,000 บาทนะครับต่อมานะครับผมข้อ 2 ผมก็จะต้องเสียค่าเติมน้ำมัน เสียค่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงปีละประมาณ 30,000 บาท ข้อนี้นะครับเป็นการที่ผมคิดเฉลี่ยขึ้นมาจากการใช้งานจริงของผมซึ่งในแต่ละปีผมจะใช้รถ Honda CR-V ประมาณ 10,000 กิโลเมตร อันนี้ก็คือผมขับไม่มากนะครับเพราะว่าผมใช้รถหลายคันสำหรับรถ Honda crv g2 นั้นผมใช้งานประมาณปีหนึ่งประมาณสัก 10,000 กิโลเมตรก็จะตกเป็นวันหนึ่งประมาณ 30 กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งวันหนึ่งผมก็จะเติมน้ำมันประมาณ 4 ลิตรณปัจจุบันนะครับราคาน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์91นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 22 ถึงประมาณ 25 บาทผมตีเป็นเลขกลมๆก็แล้วกันนะครับประมาณ 25 บาทก็คือผมจะเติมไปประมาณ 100 บาท นะครับก็คือประมาณปีหนึ่งก็จะใช้เงินประมาณ 30,000 บาทในการเติมน้ำมันนั่นเองนะครับก็คือจะใช้น้ำมันประมาณสัก 1,250 ลิตรอันนี้ก็คือคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อปีนะครับ ก็ถือว่าใช้เงินสูงพอสมควรนะครับสำหรับการใช้จ่ายในการเติมน้ำมันประมาณ 30,000 บาทต่อปี ส่วนข้อ3นะครับก็เป็นเรื่องของการเสียเงินค่าจัดทำพรบค่าต่อภาษีประจำปีแล้วก็ค่าประกันภัยภาคสมัครใจ หรือว่าประกันภัยรถยนต์นั่นเอง ค่าพรบสำหรับรถ Honda CR-V G2 ต่อพรบ1ปีนะครับประมาณ646 บาทภาษีประจำปีประมาณ 1,446 บาทส่วนประกันภัยประเภท3ประกันภัยภาคสมัครใจนี่ประมาณ 2,500 บาทนี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปนะครับส่วนข้อ4นะครับผมจะต้องเตรียมเงินค่าซ่อมแซมค่าบำรุงรักษารถในอนาคตประมาณ 30,000 บาทไปจนถึงประมาณ 180,000 บาท นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ คุยให้ฟัง ในช่วงต่อไปนะครับจะต้องเตรียมเงินค่าซ่อมแซมประมาณ 30,000 บาทไปจนถึง 180,000 บาทถือว่าเป็นเงินที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับว่ารถที่เราซื้อมานั้นสภาพมันเสียหายมากขนาดไหนสภาพมันทรุดโทรมมากขนาดไหนเราจะต้องซ่อมตามอาจารย์แล้วก็ซ่อมตามจุดที่มีปัญหานะครับ ส่วนข้อ5ผมจะต้องเสียเวลาในการซ่อมรถไม่ว่าจะเป็นเสียเวลา1วัน3วัน7วัน10วัน1เดือน2เดือน3เดือนหรือมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการของรถที่เอาไปซ่อมมันเสียหายมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะต้องรอคอยอะไรหรือไม่อย่างไร นะครับส่วนข้อ6ผมก็จะต้องเตรียมเงินไว้ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นติดกล้องหน้ากล้องหลัง จอภาพเครื่องเสียงพวกนี้พวกกันศาสตร์พวกประดับยนต์นะครับเพื่อทำให้รถนั้นมีความสวยงามก็ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาท แล้วก็ข้อ7นะครับ สิ่งที่ผมได้รับนั่นก็คือ ความเบื่อหน่ายนั่นเอง โอ้โหครับ ฟังไม่ผิดครับความเบื่อหน่ายความเสียใจความรู้สึก ที่เป็น ด้านลบถ้าหากว่ารถของเราเสียรถเราพังรถใช้งานไม่ได้ซึ่งผมก็เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆนะครับผมถึงจะนำมาบอกว่า รถมือสองนั้นถ้าหากมันเสีย มันพังขึ้นมาเนี่ยความเบื่อหน่ายความเสียใจความรู้สึกไม่ดีนี่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับอันนี้ท่านก็ต้องรับรู้มันเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นเรื่องจริงที่ผมจะต้อง นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับและข้อสุดท้ายนะครับ มันเป็นเรื่องของเสียความเชื่อมั่น นะครับเสียความเชื่อมั่นเสียความมั่นใจเพราะว่ารถของเราเป็นรถเก่ารถมือสอง นะครับมันก็มีปัญหา มันก็สู้รถป้ายแดงไม่ได้สู้รถใหม่ไม่ได้อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเสียความเชื่อมั่นเสียความมั่นใจนั่นเองซึ่งค่าใช้จ่ายในเรื่องของ การ เสียความเชื่อมั่นหรือว่าเสียความมั่นใจเนี่ยมันประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเงินเท่าใด ทีนี้ลำดับต่อมานะครับผมก็จะมายกตัวอย่างนะครับมาเบรกดาวน์มา เล่าให้ฟังในเชิงของรายละเอียดว่าการที่ผมจ่ายค่าซ่อมรถ Honda crv g2 ให้ เป็นรถที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือว่าสามารถที่จะใช้งานได้นั้นมันใช้เงินมากน้อยขนาดไหน ซึ่ง การซ่อมรถ Honda crv g2 ผมนะครับผมก็จะซ่อมที่อู่นอกไม่ได้ซ่อมที่ศูนย์นะครับแต่ก็ต้องมีการสั่งซื้ออะไหล่จากศูนย์หรือว่าเบิกจากศูนย์ Honda บางส่วนนะครับขึ้นอยู่กับว่าอะไรนั้นเป็นยังไงรถที่ผมใช้งานแต่ละคันนั้นเป็นอย่างไรรถที่ผมใช้งาน ซื้อมาขายนั้นเป็นอย่างไรซึ่งพื้นฐานของรถแต่ละคันก็จะแตกต่างกันซึ่งเป็นว่าอันนี้มันเป็นค่าซ่อมของผมเองเป็นค่าซ่อมโดยประมาณนะครับให้ท่านฟังไว้ให้ท่าน ลองคิดดูนะครับมันจะเป็นอย่างไรมันถูกมันแพงหรือไม่ก็ขอให้ท่านรับรู้ไปก่อนนะครับส่วนถ้าหากว่านำไปซ่อมจริงมันถูกกว่าก็ถือว่าท่านได้ประโยชน์ไปแต่เป็นว่า สิ่งที่ผมจะนำเสนอตัวนี้มันเป็นตัวเลขกลมๆมันเป็นตัวเลขโดยประมาณมันจะไม่คลาดเคลื่อนจากการไปซ่อมจริงมากนักนะครับถือว่ามันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมาก เพราะว่าอู่ที่ซ่อมรถโดยทั่วไปก็จะมีราคาที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างค่าซ่อมรถ Honda crv g2 ลำดับที่1นะครับก็จะเป็นในเรื่องของกรณีซ่อมเครื่องยนต์นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 บาท นะครับข้อ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการซ่อมเกียร์ก็ประมาณ 20,000 บาท ข้อ3นะครับก็เป็นการซ่อมระบบช่วงล่างโช้คอัพสปริงพวกปีกนกพวกบุชพวกลูกหมากพวกลูกปืนล้อพวกนี้นะครับก็ประมาณ 30,000 บาทข้อ4นะครับก็จะเป็นระบบบังคับเลี้ยวพวกแร็กพวงมาลัยก็ประมาณ 7,000 บาทข้อ 5 ก็จะเป็นระบบปรับอากาศทั้งระบบนะครับก็ประมาณ 15,000 บาท ข้อ6นะครับก็เป็นการติดฟิล์มรอบคันนะครับติดฟิล์มใหม่รอบคันประมาณ 5,000 บาท ข้อ 7 ก็เป็นเรื่องของการซ่อมกระจกไฟฟ้า ทุกบานนะครับก็ประมาณ 3,000 บาทส่วนข้อ8นะครับก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ประมาณ 4,000 บาทข้อ 9 เป็นเรื่องของการเปลี่ยนไดชาร์จประมาณ 5,000 บาทข้อ 10 เป็นเรื่องของการเปลี่ยนไดสตาร์ทประมาณ3,000 บาทเป็นการเปลี่ยนปั๊มน้ำบวกวาล์วน้ำประมาณ 4,000 บาทแล้วก็เปลี่ยนพวกท่อน้ำนะครับประมาณ 2,000 บาท ข้อ 11นะครับเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ประมาณ 2,000 บาทข้อ 12 เป็นการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับประมาณ 12,000 บาทข้อ 13 ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนไฟใหญ่หน้าคู่ละประมาณ 4,000 บาทข้อ 14นะครับก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนไฟท้ายคู่ละประมาณ 5,000 บาท ข้อ 15 ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับก็ประมาณ 2,500 บาท ข้อ 16นะครับก็เป็นการเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบอย่างเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำมัน power น้ำยาหล่อเย็นนะครับ พวกของเหลวต่างๆทั้งระบบนะครับก็ประมาณ 4,000 บาทข้อ 17นะครับก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนเบาะกรณีเบาะฉีกขาดนะครับเบาะ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ก็ประมาณ 10,000 บาทข้อ 18 ก็เป็นเรื่องของการทำสีทั้งคันกรณีที่รถมีรอยบุบครูดไม่สวยงามนะครับมีรอยบุบรอย เฉียวชนก็ต้องทำให้สีสวยก็จะใช้เงินประมาณ 20,000 บาทข้อ 19 ก็เป็นเรื่องของการทำกุญแจรีโมทนะครับ ก็ประมาณ 3,000 บาทและข้อสุดท้ายข้อ 20 ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศประมาณ 5,000 บาท นี่ก็คือค่าใช้จ่ายโดยประมาณค่าซ่อมแซมโดยประมาณเป็นเรื่องใหญ่ๆที่รถมือ2โดยเฉพาะรถ Honda CR-V G2 นั้น อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้พูดง่ายๆคือมันเสีย นะครับมันหมดอายุมันเสื่อมสภาพจากการใช้งานเพราะว่ารถพวกนี้ใช้งานมาแล้ว เกือบจะ20 ปีแล้วนะครับใช้งานมาแล้วคือกว่าจะเกือบจะถึง20 ปีแล้วเป็นว่า นี่ก็คือสิ่งที่ผมเคยซ่อมจริงแต่มันไม่ได้ซ่อมในรถคันเดียวอันนี้ย้ำนะครับเคยเกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ได้ซ่อมในรถคันเดียวมันซ่อมตามจุด ซ่อมตามอาการที่เกิด ผมซื้อมารถแต่ละคันเนี่ยถามว่าได้ซ่อมอย่างที่ผมพูดไหมทั้งหมดไหมมันไม่ได้ซ่อมทั้งหมดฮะแต่มันได้ซ่อมบางคันบางจุดอย่างที่ผมบอกบางคันก็เครื่องเสียเกียร์พังก็โดนไปนะครับบางคันก็แอร์เสียอย่างนี้นะครับบางคันก็ทำสีทั้งคันบางคันก็เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนฟิล์มอย่างนี้ฮะมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของรถแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคันก็ช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างทำช่วงล่างใหม่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโดยทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่นั่นก็คือกรณีที่มันเลวร้ายมากๆกรณีที่ ซื้อรถราคาต่ำๆประมาณ 100,000 บาทเนี่ยมันจะได้จ่ายเงินประมาณนี้ซึ่ง1ในจนถึง20ข้อตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ20เนี่ยมันจะใช้เงินประมาณสัก 180,000 บาท นะครับถ้าทำทั้งหมดจะใช้เงินประมาณ 180,000 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว แต่นั่นก็คือกรณีที่มันเลวร้ายมากๆทีนี้ผมก็จะมาสมมุติให้พี่น้อง ได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าผมใช้รถ Honda CR-V 5 ปีตามที่ผมต้องการและถ้าหากว่าท่านต้องการใช้รถ Honda CR-V ไปอีก5 ปีเหมือนกับผม จะต้องใช้เงินประมาณเท่าใดผมก็ได้ลองคำนวณมาเป็นตัวเลขกลมๆให้ฟังอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมใช้งาน5 ปี นะครับผมจะขายในอีก5 ปีข้างหน้าปีนี้ปี63ก็ประมาณปี68 69นะครับผมก็จะเลิกใช้แล้วก็ซื้อรถคันใหม่เข้ามา ผมจะใช้เงินซื้อเข้าประมาณ 100,000 บาทอันนี้เป็นกรณีที่ผมซื้อรถสภาพ ไม่ดีนะครับคือรถโทรม ประมาณ 100,000 บาท ซื้อเข้านะครับ บวกค่าซ่อมนะครับค่าซ่อมแบบตีหนักๆเลยนะครับประมาณ 180,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าน้ำมัน 5 ปีนะครับผมใช้ปีละ 30,000 บาท5 ปีก็คือ 150,000 บาท ค่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบ5 ปีนะครับผมเปลี่ยนปีละครั้งก็คือปีละ 4,000 บาท5 ปีก็คือ 20,000 การต่อพรบ5 ปีนะครับผมคิดทั้ง5 ปีเลย 3,230 บาท ค่าต่อภาษีทั้ง5 ปีนะครับปีละ 1,446 บาท5 ปีก็ประมาณ 7,230 บาท แล้วก็การทำประกันภัยประเภท3 5 ปีผมทำปีละ 2,500 ก็ประมาณ 12,500 บาท แล้วก็การตรวจสภาพรถก่อนต่อภาษีประจำปีปีละ200 บาท5 ปีก็ 1,000 บาท รวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 473,960 บาท ตีเป็นเลขกลมๆนะครับก็ประมาณ 470,000 นั่นเอง นี่ก็คือ5 ปีที่ผมจะต้องใช้เงินไปประมาณ 470,000 บาทสำหรับที่จะซื้อรถ Honda CR-V G2 นั้นเอามาใช้งาน ทีนี้ก็มาดูกันว่า ถ้าตกเป็นปีนะครับก็คือเฉลี่ยเป็นปีผมจะต้องใช้เงินประมาณเท่าใด ก็ตกนะครับตกต่อปีอยู่ที่ประมาณ 94,000 บาท นะครับเห็นไหมครับว่าพอเฉลี่ยมาเป็นปีแล้วเนี่ยปีหนึ่งไม่ถึงแสนบาทนะครับก็คือเฉลี่ยประมาณ 94,000 บาทนะครับเฉลี่ยเป็นวันนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ264 บาท เดือนหนึ่งก็ประมาณ 7,900 บาทหรือประมาณปีหนึ่ง 94,000 บาทนั่นเองนี่ก็คือพอเบรกดาวพอทำเป็น รายวันแล้วเนี่ยมันก็ประมาณ200กว่าบาทนั่นเองก็ถือว่าไม่แพงทีนี้เมื่อครบ5ปีแล้วผมขายรถออกไปนะครับสมมุติว่าเมื่อปี68ผมขายรถในราคา 100,000 บาท เห็นไหมครับพอเราขายรถไปเนี่ยซื้อมาแล้วเราใช้งานมันก็ยังขายได้อยู่นะครับไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่แต่เป็นว่ามันสมมติว่ามันขายได้ประมาณ 100,000 บาทเนี่ย จะต้อง เหลือเงินประมาณเท่าใด ซึ่งอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ย ทั้ง 5 ปีที่เราใช้เงินทั้งหมดมันอยู่ที่ประมาณ 473,960 บาทใช่ไหมครับก็เอา 100,000 บาทมาลบออกมันจะเหลือประมาณ 373,960 บาท ซึ่งก็จะตก เป็นปีละประมาณ 74,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 74,000 บาทถ้าคิดเป็นเดือนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 6,230 บาทแล้วก็เฉลี่ยเป็นวันคือวันละ208 บาทพูดง่ายๆก็คือ ท่านยอมจ่ายเงินทิ้ง วันละ200 บาทเพื่อที่จะขับรถ Honda CR-V หรือไม่ อันนี้ผมพูดให้ฟังชัดๆนะครับท่านจะได้เข้าใจ ท่านยอมจ่ายเงินพูดง่ายๆคือใช้เงินเนี่ยวันละ200 บาทเพื่อที่จะขับ รถ Honda CR-V หรือไม่อันนี้ก็คือคำนวณจาก5ปีนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูว่า ถ้าหากว่าท่านจะซื้อรถ Honda crv g2 ทิ้งเงิน เผาเงินทิ้งวันละ200 บาทมันจะคุ้มค่ากับการใช้งานของท่านหรือไม่ นี่ก็เป็น นะครับเรื่องราวเรื่องเล่าการแชร์ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายรถ Honda crv g2 ของผมเกี่ยวกับการใช้งานจริงเกี่ยวกับการซ่อมจริงของผมนี่ก็คือเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเอามาบอกเล่าเอามาแชร์เอามาแบ่งปันเอามาแนะนำให้พี่น้อง ได้ฟังได้รับรู้กันนี่ก็คือมันเป็นเรื่องของรถมือสองที่หลายๆท่านนั้น ไม่สบายใจนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อราคาเท่าใดและถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยจะใช้เงินประมาณเท่าใดนี่ผมก็ได้เห็นชัดๆนะครับให้เห็นชัดๆกันเลยว่าถ้าหากว่าท่านจะซื้อราคาเท่าใดนะครับนั่นก็คือในส่วนของรถ Honda CR-V ก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารถ Honda crv g2 นั้น เป็นรถที่ผลิตตั้งแต่ปี 2002 ถึงปี 2004 มันใช้งานมาแล้วเกือบๆจะ 20 ปีท่านไปซื้อไปแล้วท่านได้ซ่อมแน่นอน ย้ำนะครับท่านไปซื้อไปแล้วท่านได้ซ่อมแน่นอนเพราะมันเก่าแล้วส่วนจะได้ซ่อมมากมายขนาดไหนมันจะได้ซ่อมถึง20รายการอย่างที่ผมได้พูดไปหรือไม่อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของรถแต่ละคันมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ความเสียหายของชิ้นส่วนความเสียหายของอุปกรณ์แต่ละคันนั้น มันจะมากน้อยขนาดไหนนั่นก็คือกรณีที่มันเลวร้ายมากๆนะครับเลวร้ายมากๆท่านก็จะต้องจ่ายเงิน แสนเกือบ 200,000 บาทก็ถือว่าเลวร้ายมากๆเหมือนที่ผมเคยซื้อมาซ่อมหรือว่าเคยซื้อมา บิวเพื่อที่จะให้รู้ว่ารถสภาพเก่ารถโทรมรถที่มันเครื่องเสียเกียร์พังรถที่มันใช้งานหนักๆนั้นถ้าหากว่าซ่อมมันจะใช้เงินประมาณใดก็ตามที่ผมพูดไปครับมันใช้เงินมากๆเลยทีเดียวก็เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าท่าน นะครับจะซื้อรถ Honda CR-V แล้วท่านจะได้อะไร ท่านจะเสียเท่าไหร่ ท่านจะต้องจ่ายเงินค่าซ่อมประมาณเท่าใด ก็อย่างที่ผมได้บอกไป แต่ถ้าหากว่าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม มากขึ้นนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น มากกว่านี้อยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ อยากจะสอบถามผม มากกว่านี้เกี่ยวกับรถ Honda crv g2 ท่านก็สามารถที่จะสอบถามผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-230-7997 ทวนอีกครั้งนะครับเบอร์ 085-230-7997 หรือจะติดต่อผมที่ ช่อง YouTube รถมือ2รถในฝันของผมก็ได้ หรือจะติดต่อผ่านช่องทาง Facebook นะครับเป็นแฟนเพจ Facebook ชื่อช่องนะครับก็จะเป็นช่องรถมือ2รถในฝัน นะครับก็จะเป็นช่องเดียวกันนะครับก็คือช่องรถมือ2รถในฝันท่านก็ลองไปค้นดูใน Facebook นะครับท่านสามารถที่จะติดต่อผมได้นะครับ ลองทักมาดูนะครับลองสอบถามมาดู ผมเชื่อว่า ข้อมูลที่ผมแบ่งปันให้กับท่านในคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับท่านที่ ต้องการซื้อรถ Honda crv g2 แล้วยังมีข้อมูลไม่เพียงพอนะครับยังมีข้อมูลไม่มากพอต้องการข้อมูลอีกหลายๆด้านท่านก็ลอง เอาข้อมูลที่ผมแบ่งปันเอาข้อมูลที่ผมแนะนำนั้น ไปนะครับเอาไปพิจารณาเอาไปตัดสินใจดูแล้วก็เอาไปวางแผนก่อนที่ท่านจะซื้อรถ Honda CR-V ไม่ว่าจะเป็นรถ Honda crv g2 หรือ Honda CR-V เจนอื่นๆนะครับท่านสามารถที่จะ นำข้อมูลของผมนี้ ไปใช้ในการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ท่านเห็น ข้อดีข้อเสีย นะครับว่าถ้าหากว่าซื้อมาแล้วมันจะได้รับ ผลดีมากน้อยขนาดไหนถ้าหากว่าซื้อมาแล้ว มันจะมีผลเสียอย่างไรมันจะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นตามที่ท่านต้องการหรือไม่มันจะทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขตามที่ท่านต้องการหรือไม่และอย่าลืมนะครับเงินในกระเป๋าของท่านนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เงินในกระเป๋าของท่านถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่า ซื้อรถ นะครับซื้อรถไม่อยู่ในงบประมาณมันอาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาฉะนั้นก็ขอให้ท่านวางแผนทางการเงินอย่างดี นะครับขอให้ท่านวางแผนเรื่องเงินอย่างดีอย่างที่ผมบอกให้ทราบในช่วงต้นคลิปนะว่ายุคนี้เป็นยุคของโควิดเศรษฐกิจมีปัญหาข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจถดถอยกันทั้งโลกเลยฉะนั้นการที่จะใช้เงินในการซื้อรถไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถมือสองหรือการซื้อรถใหม่ป้ายแดงมันมีความสำคัญมันมีผลกระทบต่อชีวิตของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมขอให้ทุกท่านนั้นจงไตร่ตรองขอให้ท่านนั้นจงวางแผนเรื่องการเงินให้ดีที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นเอง รถมือสองรถในฝันรถบรรดาสุข ขอพลังนั้นจงอยู่คู่กับคุณ